สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะเล็กสุติมาธรรมชวนนะคะนักวิชาการรับผิดชอบงานพัฒนาชุมชนของอำเภอขนอนนะคะ ก็วันนี้พาคณะขับเคลื่อนนะคะตำบลควนทองเพื่อจะลงพื้นที่ในการติดตามนะคะ ผู้ที่ส่งเรื่องที่จะกู้เงินกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีปี 2567 นะคะ ต่อยอดการทำพวงหรีดและของชำร่วยนะคะ โดยนางสมบูรณ์รองเมืองนะคะ เชิญพี่แป๊ดแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ค่ะ ดิฉันนางคมบูรณ์รองเมืองค่ะและสมาชิก นางอัมพรวัชราสินค่ะ นางกฤษณาวัชราสิน และนางรึงนึ่งหรือเตยพิชัยเรือค่ะ
ค่ะนะ
สี่คนค่ะ
ค่ะสมาชิกสี่คนกู้ยืมเพื่อไปประกอบอาชีพทำอะไรคะพี่แป๊ด
ยอดการทำพวงหรีดค่ะและของชำรวย
สาเหตุไรถึงว่าพวงหรีดกับของชำร่วยถึงได้อยู่ด้วยกันได้
รวมกันมันก็มีรายได้พอได้ มา จุนเจือส่งเสริมครอบครัวค่ะ
ค่ะก็ปกติเนี่ย แต่ละเดือนเนี่ยก็จะมีงานเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของงานศพนะคะงานศพ
ค่ะ อ่านศพอ่านบวชอ่าน
แต่งงาน
แต่งงานค่ะทำทุกอย่างค่ะ
ค่ะแล้วก็รับออเดอร์มาจากแต่ละหมู่บ้านนะคะแล้วก็
ค่ะค่ะ
แต่ละเดือนนี้ประมาณกี่งานได้คะ กี่ต้องอยู่
แต่ละเดือนก็ ประมาณเดือนหนึ่งไม่ต่ำแต่40 งาน
40 งานนะคะ
ถึง50 งาน
ค่ะ
40 ถึง 50 งานแต่ละตลอด
ค่ะตลอด ค่ะตลอดปีนะ
ค่ะ
ซึ่งทีนี้ในเรื่องของรายได้ก็สามารถมีรายได้เลี้ยงดูครอบครัว
ค่ะ
แล้วก็ส่งเงินกู้ให้กับกองทุนได้ใช่ไหมได้นะคะชอที่ผ่านมาเคยกู้มาแล้ว
ได้ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะ แล้วก็ประสบผลสำเร็จในการกู้ก็คือ2 ครั้งแล้วนะคะ
ช่องกลาง
แล้วก็ส่งเงินเป็นปกติ
ค่ะ
นะคะ ไม่มีการค้างชำระ
ค่ะ
นะคะแล้วสมาชิกที่กู้ก็คือเป็นสมาชิก บุคคลจากไหนคะ
จากคงตำบลควนทองด้วยกันค่ะ
หลังจากที่ว่าเรา ทำมาแล้ว2 ครั้งซึ่งเรากู้เพิ่มนี้เหลืออะไรคะ
ให้แต่ละในกลุ่มแต่ละครอบครัวสี่ครอบครัวนี้ค่ะสี่คนนี้ก็คืออยากที่ให้ มีรายได้เพิ่มขึ้น ในครอบครัวกันค่ะ
ในครอบครัวซึ่งทีนี้ปกติก็คืองานอะไรก็คือเขาสร้างเพิ่มขึ้นใช่ไหม
ค่ะ
ค่ะ
มีมากขึ้นมีมากขึ้นว่าทุกๆปี
มีมากขึ้นนะ ค่ะ
ที่ตามมาค่ะ
ค่ะ ซึ่งทีนี้ปกติใช้แรงงานจากไหนอะพี่เป็ด
ส่วนมากจะใช้ในสมาชิกด้วยกันค่ะ
ด้วยกันช่วยกันทำนะ
มาช่วยกันทำค่ะ
แล้วก็มีจ้างคนภายนอกด้วยในหมู่บ้านนี้ใช่ไหม
ค่ะแต่ก็เป็นบางครั้งค่ะนะจะช่วยกันเองมากว่า
ค่ะ เป็นบางครั้งนะคะเป็นงาน ค่ะ
มันจะได้มีรายได้ มากขึ้นมาคือได้ ดุนเจืออยู่กันในที่คนนี้อยู่ในกลุ่มนี้
ค่ะ